กินอนุสาวรีย์ในแข้งในวันที่ ออกวันนี้ครับเบอร์1นายบนตรีสิทธิ์ใจ หมายเลข2นายใจรัตเองชวน หมายเลข3นายดารงค์กุกตุ้มตุกตุก หมายเลข5นายสุวิทย์กิริกิจ หมายเลข6นายซานิด นิตยกุล คณะกรรมการตัดสินชี้ขาดกลางสนามอาจารย์ประยุทธ์พวงแก้ววิจิตร ล้อมป่าล้อมต้นไม้แปลงนะครับ หน้าเตาครั้งที่หนึ่ง เอาตักหลวงแล้วครับแปะต้อง ตักหลวงมาต้องเป็นสุวิทย์ได้ครับ ไม่เลยค่ะหน้าเตาครั้งที่สองสุวิทย์กิริชัยรัตน์ตังหลวงแปะ กับผม ไอ้ยา ต้นปีหน้าเตาครั้งที่หนึ่งมุกาเด็กก็โยทหารก็โยนวดจุดใหญ่เลย ซึ่งกัน อันตังมุกาทงกาแฟลงไม่เล็กหนึ่งครั้งที่ต้องคงจะยังไม่ลง แพ้ตัง ไม่เล็กหนึ่งหน้าเตาครั้งที่สาม ตัวเวทขึ้นมา ซาดิสลงมาลง หน้าเตาไม่เล็กออกหน้าเตาครั้งที่สอง เจ็บไปเลย เหล็กออกโบกเฮ้ นี่จ้า เอาเปิดเกมไหม เวลาเริ่มตอน บนทีเปิดเกม ต้องมาสวิต โลกตาม ตั้งที่หน้ามืนเอาเข้าที่ใน เอาที่เรื่อง ต่อมาสวิตขึ้นมาไป แจ้งไหมอนาทีซึ่งตาผู้มีเกียรติเกียร์กันเป็น จอบที่หน้ามืนจริงบอกครับ โลกลัง ตรง ไม่เด็กนึ่งที่ท่า เจ็ด เจ้ากันเลือก ที่ข้า ขึ้นมา โหลกตาม กางเกงไม่เลยจ้างดาวรุ่งเอาเวลาเรือไม่มา เหลือก็สักลูก ลูกได้ก็ได้ ไม่เลยต้องที่ข้ากลางที่ข้า ครับคะแนนอยู่ที่250แล้วครับ อย่าเล่นหนึ่งหนึ่ง ไม่เลยต้องหน้าเท้ากลางที่ต้องท่านบอกว่าขอเด็กเลยนะพวกอาจารย์เนอขอน้อยใจรู้เรื่อง ที่ข้ากลางที่ต้อง เอาตามใจ ที่ข้า เลือกล็อก เก้า กับ กลับบ้านกันทีมโดโดแดงได้ก็มา จากนี้หางแล้วก็ไปพลิก ก็โดนโลกเดียว ที่ข้ากันจะต้องก็กดทีม